สวัสดีครับ พบกับหมอแชมป์กันตพัฒน์อัครเตชะวรนันท์แล้ววันนี้เราจะมาทำนาย 12 ลัคนาราศีประจำเดือนธันวาคม 2567 ปีนี้กันครับ แล้ววันนี้เราก็มาพบกับแขกรับเชิญในรายการของเรานะครับ ที่จะมาเป็นตัวแทนของชาวลัคนาราศีธนูนะครับ ก็วันนี้ก็สวัสดีคุณต้นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ช่วงนี้คุณต้นเป็นยังไงบ้างครับ ช่วงนี้
ก็เหนื่อยๆหน่อยครับผม
เหนื่อยๆหน่อย
ใช่ครับ
วันนี้มีคำถามอยากจะ ถามหรือว่าอยากจะดูดวงเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
มีครับเตรียมมาแล้วครับเป็นคำถามเกี่ยวกับพวกธุรกิจประมาณนี้ครับใช่ใช่ครับ
ธุรกิจ แสดงว่ากำลังจะเริ่มต้นทำธุรกิจหรือเปล่าครับ
ใช่ครับก็เริ่มไปนิดหน่อยแล้วครับ ใช่ครับ
ได้ครับผมเดี๋ยวผมดูให้นะครับผม
ได้ครับ
โอเคครับ โอเคครับในเรื่องของการงานของชาวราศีธนูในเดือนนี้นะครับต้องบอกก่อนว่ามีไพ่เด็กขึ้นมา1ใบนั่นหมายถึงอะไรนั่นหมายถึงการเติบโตครับผมหมายถึงว่าเดือนนี้นะครับผมชาวธนูชาวลัคนาราศีธนูนะครับมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆในเดือนนี้นะครับผมหรือว่ากำลังก่อร่างสร้างตัวในเดือนนี้นะครับผมหรือว่ามีโปรเจกต์ใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นในเดือนนี้นะครับ
อืม ครับ
แล้วก็แต่ว่าข่าวดีก็คือมีการเติบโตไปในทิศทางที่ดีนะครับผมมีนิมิตหมายที่ดีนะครับผมมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จค่อนข้างจะสูงนะครับฉะนั้นเนี่ยชาวลัคนาราศีธนูนะครับผมในเดือนนี้ถ้าหากว่าคุณ มีแผนว่าจะทำอะไรนะครับผมอยากจะเริ่มต้นทำธุรกิจทำงานอะไรในเดือนนี้นะครับก็แนะนำว่าเริ่มต้นได้เลยคิดอะไรนะครับผมให้ลงมือทำได้ทันทีในเดือนนี้เนี่ยถือว่าเป็นเดือนที่ดีมากๆเหมือนเรียกได้ว่าดวงเปิดแล้วนะครับ
อืมครับ
ฉะนั้นถ้าอยากจะทำอะไรก็ทำได้เลยโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากๆนะครับผม
อืมโอเคครับ
แล้วก็อย่ารอช้าด้วยนะครับผมถ้าเรารอช้านะครับผม อาจจะเป็นเดือนหน้าอะไรเงี้ย เลิกการเปิดธุรกิจอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แนะนำว่าเดือนนี้ดีที่สุดแล้วครับผมสามารถเริ่มต้นทำได้เลย
อืม อืมครับ
แถมยังมีดวงของนารีอุปถัมภ์เข้ามาด้วย มีนารีอุปถัมภ์เข้ามาก็มักจะได้รับความช่วยเหลือจากผู้หญิง
อืม
นะครับผม จะเข้ามาช่วยทำธุรกิจของเราหรือว่าเข้ามานำพาให้เราไปเจอลูกค้าหรือว่าเจอนักลงทุนเจออะไรแบบนี้นะครับก็จะมีบทบาทค่อนข้างจะเยอะในเดือนนี้
อืมครับ
ฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ ถ้ามีการคุยงานกับผู้หญิงหรือว่าลูกค้าที่เป็นเพศหญิงนะครับผมก็ โอกาสที่จะประสบความสำเร็จหรือว่าโอกาสที่จะราบรื่นเนี่ยจะมีสูงมากๆนะครับเรียกได้ว่าดีมากๆครับดวงของ
อืมครับ
นารีอุปถัมภ์ดีมากๆนะครับในเดือนนี้ต่อมาครับก็จะเป็น ดวงของการเงิน การเงินในเดือนนี้นะครับผม ก็มีไพ่เรื่องของการลงทุนขึ้นมาเหมือนกันนะครับมีเรื่องของการใช้จ่ายเป็นในเชิงของการลงทุนนะครับอยู่ด้วยแล้วก็เรื่องใช้จ่ายส่วนตัวก็มีเหมือนกันโดยเฉพาะถ้าหากว่าคนที่มีคนคุยมีแฟนแล้วนะครับผม
อืม
ก็มักจะมีการใช้จ่ายไปกับเพศตรงข้ามค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับในเดือนนี้
อืมครับ
ต่อมาครับผม แต่ว่าไพ่เนี่ยก็บอกอยู่นะครับว่าการลงทุนในเดือนนี้นะครับผมอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะดีถ้ามีการลงทุนธุรกิจลงทุนเล่นหุ้นเล่นทองคำลงทุนทองคำอะไรแบบนี้นะครับผมมักจะได้กำไรกลับคืนมา ฉะนั้นก็สามารถที่จะลงทุนได้นะครับในเดือนนี้การเงินถือว่าค่อนข้างจะอยู่ในเกณฑ์ดีถึงดีมากๆเลย
อืม ครับผม
นะครับผมดีใจด้วยครับต่อมาครับผมก็จะเป็นดวงความรักนะครับ
ครับ
ดวงความรักของ คุณต้นช่วงนี้โสดหรือว่ามีคู่
มีคู่นะครับ
แล้วครับ
ใช่ครับ
ก็แสดงความเสียใจกับทางสาวๆด้วยนะครับผมที่กำลังดูรายการนี้อยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะทำนายดวงชะตาของ คนโสดก่อนละกันนะครับผมดวงชะตาคนโสดของชาวราศีธนูในช่วงนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเนื้อหอมมากๆเนื้อหอมมากๆเลยนะครับ
ได้ครับ
มีเสน่ห์มีดวงเมตตามหาเสน่ห์นะครับผมมีดวงที่จะได้พบปะพบเจอกับผู้คนเยอะนะครับแล้วเวลาที่เราไปพบปะพบเจอผู้คนไปออกสังคมไปเจอคนใหม่ๆนะครับมักจะมีคนแปลกหน้าเข้าหาเราเยอะนะครับแล้วก็มีคนเข้ามาคุยเยอะนะครับช่วงนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเนื้อหอมพอสมควรเลยสำหรับชาวราศีธนูก็แนะนำว่าให้ออกไปพบปะสังสรรค์กับผู้คนเยอะๆนะครับ สำหรับคนโสดนะพบปะสังสรรค์กับผู้คนเยอะๆก็จะมีคนเข้าหาเยอะมากๆครับในเดือนนี้แต่ถ้าเก็บตัวก็อาจจะไม่ค่อยมีคนเข้าหาเท่าไหร่ครับผมต่อมาครับก็จะเป็นดวงความรักของคนที่มีคู่แล้วนะครับดวงความรักของคนที่มีคู่แล้วนะครับในเดือนนี้เนี่ยต้องใจเย็นมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าจะมีเรื่องของนะครับการ
อืมครับ
ความเห็นที่ไม่ค่อยลงรอยกันในเรื่องของการทำงานการทำธุรกิจเกิดขึ้นด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยการทำงานในเดือนนี้นะครับถ้าหากว่าคุณมี
อืมครับ
partner มีแฟนที่ทำธุรกิจทำงานร่วมกันนะครับแนะนำว่าคุณต้องใจเย็นมากๆนะครับ โอกาสที่จะนะครับผมบ้านจะลุกเป็นไฟค่อนข้างจะสูงเลยนะครับ
อืมครับ
อันนี้ไพ่ก็เตือนมานะครับแล้วก็ เรื่องจะมีการประเด็นนอกจากเรื่องของการความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันแล้วนะครับจะมีเรื่องของความหึงหวงเกิดขึ้นด้วย จะพบว่าในเดือนนี้นะครับถ้าหากว่าเราได้มีการไปพบเจอผู้คน
อืม
และยิ่งโดยที่หูเสน่ห์ของชาวราศีธนูค่อนข้างจะสูงมากๆเลยในเดือนนี้
อืมครับ
โอกาสที่จะมีคนเข้าหาชาวราศีธนูเนี่ยก็มีเยอะมากๆด้วยฉะนั้นก็ต้องระวังปัญหาเรื่องความหึงหวงในบ้านเหมือนกันนะครับ
อืมครับ
เรียกว่าเดือนนี้นี่ต้องใช้สติอย่างมากนะครับแล้วก็เมตตาอย่างสูงเลยนะครับผมไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมมีวิธีแก้ให้
อืมโอเคครับ
สำหรับ คู่รักคนไหนนะครับที่รู้สึกว่าโหช่วงนี้มีการทะเลาะกันค่อนข้างจะบ่อยนะครับในเดือนนี้นะหรือว่าส่วนใหญ่แล้วธรรมชาติของคู่รักของคุณนะครับผมมีการทะเลาะหรือว่าตีกันบ่อยอยู่แล้วผมแนะนำว่าให้หาเป็นตัว ตัวอ่างหินกลิ้งอ่างน้ำผุดประมาณนี้นะครับผมเอามาไว้ในห้องติดเอาไว้ในห้องนอนก็ได้
อืม
หรือว่าเอาไปไว้ตามห้องนั่งเล่นห้องที่ต้องมีการพบเจอกันคุยกันอยู่ด้วยกันบ่อยแบบนี้นะครับผม
อืม
เป็นอันเล็กๆแบบนี้ก็ได้นะครับก็จะช่วยทำให้ความสัมพันธ์ของคนในบ้านเนี่ยดีขึ้นมากๆเลยครับผม
อืมครับ
จากที่ร้อนๆนะครับก็จะมีตัวของน้ำเสียงของน้ำเนี่ยจะเป็นธาตุน้ำนะครับทำให้อารมณ์ทั้งคู่เนี่ยเย็นลงนั่นเองครับผม แต่ผมคิดว่าเดือนนี้น่าจะต้องติดแล้วนะครับคุณต้น
อืม ได้ครับ
เผื่อไว้เลยโอเคครับต่อมาก็จะเป็น ดวงสุขภาพในเดือนนี้นะครับผมสุขภาพในเดือนนี้นะครับต้องระวังเรื่องของอาการปวดหัวตัวร้อนนะครับผมไมเกรนพวกนี้นะครับ ก็ ช่วงนี้ชาวราศีธนูค่อนข้างจะทำงานหนักพอสมควรแล้วก็ดูแล้วเนี่ยน่าจะอดหลับอดนอนพอสมควรเลยนะครับ
อืมครับ
ก็จะมีโอกาสที่จะ ปวดหัวตัวร้อนพวกนี้แหละครับก็ต้องระวังพวกนี้ไว้ให้ดีครับผมแล้วก็ถ้าเป็น ผู้หญิงนะครับผมก็ต้องระวังในเรื่องของปัญหาสุขภาพของผู้หญิงนะครับเรื่องของมดลูกเรื่องของประจำเดือนฮอร์โมนนะครับผมพวกนี้นะครับก็จะมีปัญหาที่ฮอร์โมนแปรปรวนประจำเดือนมาไม่ตรงเวลาได้นะครับนอกจากนั้นก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากเป็นพิเศษครับผมต่อมาครับก็จะเป็นดวงเสี่ยงโชคของชาวราศีธนูในเดือนนี้นะครับ
ครับ
ก็ต้องบอกว่าเดือนนี้ยังไม่ค่อยแนะนำให้เล่นเท่าไหร่นะครับผมให้รอดูเป็นเดือนหน้าหรือว่างวดต่อไปดีกว่านะครับแต่งวดนี้
อืม ครับ อืม
แนะนำเลยว่าอย่าพึ่ง นะครับเดือนนี้ดูแล้วไม่ค่อยมีดวงเสี่ยงโชคเท่าไหร่ครับ
โอเคครับ อืม
โอเคต่อมาครับก็จะเป็นการเสริมโชคนะครับผมการเสริมโชคของชาวราศีธนูในเดือนนี้ก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นการไปไหว้พวกเทพเจ้าจีน ซะส่วนใหญ่เลยนะครับจะเป็นศาลเจ้าพ่อเสือก็ได้จะเป็น ไฉสิงเอี๊ยะท่านกวนอูเจ้าแม่กวนอิม จะเป็นแนวเทพจีนพวกนี้ซะส่วนใหญ่นะครับ เวลาชาวราศีธนูไปไหว้เนี่ยก็มักจะได้โชคได้ลาภกลับมาด้วยนะครับ
อืม
ธุรกิจการงานที่ติดขัดนะครับก็มักจะราบรื่นขึ้นนะครับผม ดวงเนี่ยถูกมากถูกโฉลกมากๆกับชาวกับเทพที่เป็นเทพเจ้าจีนนะครับฉะนั้นก็ลองดูครับผม
อืม
ลองไปไหว้ดูได้นะครับคุณต้น
ได้ครับ
โอเคครับผมคุณต้นมีคำถามอยากจะถามอะไรเพิ่มไหมครับ
ก็มีเรื่องที่ผมทำธุรกิจอันใหม่
ครับ
แล้วก็ยังทำงานควบคู่กับงานประจำปกติก็เลยคิดอยากถามว่าทั้งหมดที่ทำไปเนี่ยทำควบคู่กันพร้อมกันเนี่ยเหมาะสมไหม
อืม อืม
อืมครับ
อืม มันอาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับในช่วงนี้แต่เดี๋ยวปีหน้าเนี่ยมันจะเริ่มลงตัวแต่ว่าบอกเลยว่าปีนี้เหนื่อยยาวไปจนถึงสิ้นปีแน่นอน
อืม อืมครับ
นะครับ กว่าจะเข้าที่เข้าทางเนี่ยก็จะเป็นต้นปีหน้าไปเลยครับผมแต่ว่าถามว่าดีไหม
อืม
ได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าแน่นอน
อืมครับ
สำหรับธุรกิจที่คุณต้นทำอยู่นะครับไพ่เนี่ยขึ้นมาว่ามีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จสูงมากๆก็ขอแสดงความยินดีกับคุณต้นล่วงหน้าไว้เลยนะครับ
อืม โอเคครับผม
โอเคครับผมมีคำถามจะถามอะไรเพิ่มไหมครับ
ไม่มีแล้วครับผม
ได้ถ้าเป็นเรื่องสุขภาพผมแนะนำให้คุณต้นลองไปขอพรกับเจ้าแม่กวนอิมดูครับผม
อืมได้ครับได้
ก็วันนี้ก็ ขอบคุณคุณต้นมากเลยนะครับที่มาเป็นแขกรับเชิญในรายการของเราแล้วก็
ครับ
มาเป็นตัวแทนของชาวลัคนาราศีธนูด้วยนะครับก็ขอบคุณคุณต้นมากเลยครับวันนี้
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ สำหรับวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการทำนายดวงชะตาของ12ราศีนะครับผมสำหรับใครก็ตามที่สนใจจะมาร่วมทำนายดวงชะตากันในรายการของ Bangkok Gold Official นะครับสามารถส่งชื่อเข้ามาในเพจ Facebook Bangkok Gold ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมหมอแชมป์ กันตพัฒน์ อัครเตชะวรนันท์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคราวหน้า สวัสดีครับ